สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับอั๋นปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับวันนี้อั๋นมีรถมารีวิวให้กับคุณลูกค้าดูกันอีกหนึ่งคันนะครับเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะฮะสำหรับใครที่กำลังมองหารถตอนเดียววิ่งงานนะครับหรือว่าวิ่งใช้งานในเชิงพาณิชย์เนี่ยวันนี้นะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่คุณลูกค้าไม่ควรพลาดเด็ดขาดนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเป็นรถรุ่นอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูสภาพพร้อมกันเลยครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีคุณลูกค้าถามเข้ามาเยอะมากพอสมควรนะครับทั้งในโทรเข้ามาถามที่ร้านนะครับหรือว่า inbox เข้ามาในเพจร้านนะครับสำหรับวันนี้นะฮะขอนำเสนอนะครับในส่วนของตัว TOYOTA HILUX REVO 2.8 ตัว J PLUS นะครับอันนี้เนี่ยเป็นรถปี 2016 นะฮะเครื่อง 2,800 ซีซีนะครับมีลูกค้าถามหากันเยอะมากพอสมควรนะครับและที่สำคัญสำหรับคันนี้เป็นรถสีเทาด้วยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าดูในส่วนของตัวไลฟ์สดนะครับหรือว่าในคลิปของ YouTube นะฮะเราจะเห็นเป็นสีขาวนะครับวันนี้มีสีแปลกตาเพิ่มขึ้นมาอีกสีหนึ่งนะครับเป็นในส่วนของตัวสีเทานะครับเรามาดูในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะฮะสำหรับด้านหน้านะครับเป็นกระจังหน้าโครเมียมเดิมๆโรงงานนะครับรีโวเนี่ยถ้าเกิดใครที่เล่นในเครื่องของตัว GD มาอยู่แล้วนะครับน่าจะรู้กันดีว่าของแต่งที่มีรองรับในสำหรับตัวนี้ค่อนข้างที่เยอะมากนะครับในส่วนของไฟหน้านะฮะก็ยังเป็นหลอดฮาโลเจนเดิมๆโรงงานอยู่นะครับแต่ว่าคันนี้เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือจะมีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้นะฮะอาทิเช่นอย่างเก้นโลโก้แก้วนะครับไฟหน้าตัวท็อปอะไรแบบนี้นะครับสามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้หมดสำหรับตัวรีโวนะครับเพราะว่าเป็นบล็อกตัวเดียวกันนะครับปลั๊กเสียบตรงรุ่นใช้งานได้เลยนะครับในส่วนของสภาพด้านหน้านะฮะเราดูกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราไปต่อด้านข้างดีกว่าครับ ผมบอกก่อนนะฮะสำหรับคันนี้นะครับรับประกันให้อีกหนึ่งอย่างนะครับคือรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะฮะในส่วนของรถใช้งานในเชิงพาณิชย์เนี่ยที่ร้านเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มงวดนะครับแล้วก็คัดรถสวยเกรด A เข้ามาขายให้กับคุณลูกค้าโดยเฉพาะเลยนะครับในส่วนตัวด้านข้างนะฮะสีเทาเสมอกันจะหลดถึงด้านท้ายกระบะนะครับส่วนคันนี้เนี่ยถือว่าเป็น คอนเซ็ปต์ประจำร้านเลยนะฮะขอให้แต่งครบจบภายในร้านเดียวนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยมีการโหลดหน้าลงนะครับประมาณ3นิ้วสอดนะฮะแล้วก็ใส่เป็นล้อเวลขอบ18นะครับแล้วก็รัดด้วยยางปี 2020 นะครับส่วนด้านข้างนะฮะก็จะมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างในตัวนะครับแล้วก็มีการด้วยตัดด้วยโครเมียมนะฮะโลโก้ Hilux นะครับโลโก้เลข 2.8 นะครับตัวมือเปิดเป็นโครเมียมนะฮะอันนี้ก็คือออปชันที่ได้ติดมาจากโรงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เพิ่มความสวยงามให้กับตัวด้านข้างรถนะครับต่อมานะฮะส่วนนี้ที่เราขาดไม่ได้เลยนะครับก็ส่วนในของการใช้งานอีกหนึ่งอย่างนะครับนั่นคือในส่วนของตู้ทึบนะครับ ความสูงเนี่ยนะตรงนี้ผมจะอธิบายให้กับคุณลูกค้าเข้าใจนะครับสำหรับคันนี้ใส่เป็นตู้ทึบ2เมตร10อยู่นะฮะแต่ว่างานที่เราจะไปวิ่งเนี่ยไม่จำเป็นต้องถึง2เมตร10นะครับเป็นตัวเมตร8 2เมตรนะครับตรงนี้คุณลูกค้าก็สามารถเลือกเปลี่ยนได้นะครับหรือว่าเราไม่ได้ใช้งานในส่วนของตู้ทึบนะฮะอยากได้เป็นคอกสูงคอกเตี้ยนะครับตรงนี้ก็สามารถเลือกได้เหมือนกันนะครับอย่างสุดท้ายนะฮะตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่คุณลูกค้านะครับผมต้องเน้นย้ำอธิบายโดยละเอียดเลยนะฮะในส่วนของตัวล้อนะครับคันนี้เนี่ยเราใส่ล้อกระทะผ่าขอบ 14 นะครับแล้วก็ยาง XCD ปี 2020 นะฮะ 225 75 14 นะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเน้นในเรื่องของการใช้งานบรรทุกนิดหน่อยนะครับอันนี้เราก็ใส่เป็นล้อแม็ก4ล้อก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครนะฮะที่ต้องการ safety ในส่วนของตัวช่วงล่างด้วยนะครับเอาเป็นล้อกระทะผ่านะครับแล้วก็ยาง XCD ก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของด้านท้ายกันก่อนดีกว่าครับเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันต่อเลยนะฮะสำหรับฝาท้ายนะครับสวยรถไม่เคยโดนชนท้ายมาแน่นอนนะครับในส่วนของตัวโลโก้นะฮะทุกอย่างอยู่ครบนะครับฝาท้ายก็มีไฟเบรกดวงที่3เพิ่มเติมมาให้นะครับแล้วก็โคมไฟท้ายนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับคันนี้ก็สภาพด้านหลังของตู้นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับไฟเบรกไฟเลี้ยวนะฮะทุกอย่างใช้งานได้ตามปกตินะครับเพราะว่าตู้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวความสูงเมตร8นะครับ2เมตรหรือว่า2เมตร10ทุกอย่างเราเบิกให้ใหม่หมดนะครับให้กับคุณลูกค้านะครับส่วนคันนี้เพิ่มเติมก็ขึ้นมาก็จะมีในส่วนของท่อปลายไดสีนะครับก็จะออกนิ่มๆเพราะๆนิดนึงนะครับในส่วนของภายนอกนะฮะเราดูทั้งในส่วนของตัวหน้ารถนะครับตัวด้านข้างและตัวด้านท้ายไปเรียบร้อยแล้วนะฮะที่ขาดไม่ได้เลยนะครับเราไปดูในส่วนของห้องโดยสารกันต่อเลยดีกว่าครับเรามาดูในส่วนภายในห้องโดยสารกันบ้างครับสำหรับคอนโซลหน้าเนี่ยคือ Revo ถ้าเกิดคุณลูกค้าดูในส่วนของคลิปทำวิดีโอไปแล้วนะครับหรือว่าไลฟ์สดไปแล้วน่าจะเห็นกันคุ้นเคยกันดีนะครับแต่ว่าอันนี้ตรงเราก็มาไล่กันดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคอนโซลหน้านี่ก็จะเป็นสีดำนะครับมีแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยมาให้ด้วยกันถึง3จุดนะครับฝั่งคนนั่งข้างคนขับ1จุดนะครับตรงพวงมาลัยอีก1จุดแล้วก็ตรงหัวเข่าคนขับ1จุดนะครับแล้วก็ในส่วนของคอนโซลกลางก็จะมีตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กนะครับตรงนี้เราก็สามารถเปิดหรือว่าปิดการทำงานได้นะฮะ CD วิทยุ MP3 นะครับตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นออปชันของรถตอนเดียวสำหรับ Revo เนี่ยที่ดีมากนะครับในตัวของการเชื่อมต่อบลูทูธนะฮะเราสามารถเปิด YouTube ฟังเพลงอะไรอย่างนี้ได้แบบสบายๆเลยนะครับที่เสียบ AUX นะครับ USB นะครับส่วนนี้เนี่ยแอร์ยังเป็นแบบปรับ manual อยู่นะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับแล้วก็ตัว J Plus นี่ก็คือเป็นกระจกปรับไฟฟ้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับส่วนสำหรับเกียร์นะฮะ 2.8 เนี่ยนะครับส่วนใหญ่ตัวเครื่องจะเป็นตัว 1GD นะครับค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะฮะใครที่ใช้วิ่งงานใน Kerry Shopee Lazada อะไรแบบนี้นะครับรถสายวิ่งงานเนี่ยคันนี้นะครับถือว่าคุ้มเลยแล้วก็เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งนะฮะสีเทานะครับใครสนใจต้องรีบติดต่อมาได้เลยนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับในส่วนของตัวคอนโซลตรงฐานเกียร์นี่นะครับก็จะมีปุ่ม Eco Mode นะครับแล้วก็ Power Mode เพิ่มเติมขึ้นมาให้นะฮะตัว 2.8 ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นแบบนี้กันหมดแล้วนะครับแล้วก็ ตัวเบาะนะครับเป็นเบาะผ้าสีดำเดิมๆโรงงานนะครับตรงนี้ก็คือ standard หมดเลยนะครับทุกอย่างยังอยู่จุดเดิมจากโรงงานหมดนะครับถึงจะเป็นรถปี 2016 ก็จริงนะครับแต่ว่าการใช้งานนะฮะหรือว่าสภาพตัวรถภายนอกและภายในยังสวยกิ๊บเหมือนคุณลูกค้าได้ออกรถป้ายแดงเลยนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครดูคลิปนี้แล้วสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับจองก่อนได้ก่อนจัดไฟแนนซ์ก่อนได้ก่อนนะครับใครสนใจห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับในส่วนของภายในห้องโดยสารนะฮะเรียบร้อยไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราไปดูในส่วนของตัวเครื่องบ้างดีกว่าครับ เรามาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 2,800 ซีซีนะครับตัวซีรีส์เครื่องก็จะเป็น 1GD นะครับในส่วนของตัวเครื่องเนี่ยนี่คุณลูกค้าน่าจะสังเกตเห็นได้แล้วนะครับว่าไม่มีตัวฝาเครื่องมาให้นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะคันนี้เพิ่งทำล้างทำความสะอาดเสร็จนะครับผมเลยเอามารีวิวก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากได้ฝาเครื่องเพิ่มเติมอันนี้เรามีให้แน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดไม่ใส่เนี่ยมันก็จะระบายความร้อนได้ดีกว่านะครับในส่วนของคันหน้าแก้มข้างเม็ดอาร์คตะเข็บทุกอย่างนะครับเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับแล้วก็แผ่นกันความร้อนนะฮะแผ่นเพจสติ๊กเกอร์มกนะครับ book service อะไรอย่างนี้มีให้พร้อมหมดนะครับใครสนใจนะฮะรีบติดต่อได้เลยนะครับเราดูในส่วนของตัวสภาพรถไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะคราวนี้เรามาว่ากันด้วยเรื่องของราคากันบ้างนะครับสำหรับคันนี้ TOYOTA HILUX REVO นะครับ 2.8 J Plus รถปี 2016 นะครับราคาอยู่ที่ 459,000 บาทย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ 459,000 บาทนะครับใครสนใจรีบติดต่อเพิ่มเติมได้เลยนะครับรถสวยแบบนี้นะฮะพร้อมวิ่งงานแบบนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะฮะตรงนี้ก็มีลูกค้าถามเข้ามาเยอะนะครับเราจดลงเล่มให้ถูกต้องตามกฎหมายนะฮะตรงนี้เนี่ยเราทางร้านดำเนินการให้หมดเลยนะครับคุณลูกค้าไม่ต้องไปยุ่งยากอะไรให้มันเพิ่มเติมเยอะแยะนะครับทางนี้เนี่ยถ้าเกิดออกรถไปเนี่ยก็คือใช้วิ่งงานได้ทันทีนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าฝากติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมีคลิปมารีวิวรถให้ดูอีกเรื่อยๆหรือว่าลูกค้าท่านใดอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ